วันนี้จะร้องเพลง ให้ท่านได้ฟังนะครับ เพลง แม่หม้ายรายวันนะครับ งานของ พี แอล ยอดรักสลักใจ ผลงานเพลงของอาจารย์ระพีเรือนเพชรนะครับ ตอนคุณมาคุณบอกว่าหย่ากับสามี เป็นไม้มาหลายปี ยังไม่มีแฟนใหม่ แม่ช่อชะมวงกำลังเป็นช่วงผลัดไป กระดังงาหล่นไฟ เลยติดใจหอมจัง แม่แตงเท่าตายเมื่อตกพุ่มไม้แฟนเมิน เลยหวานทานเพลินดูสองเนิน ตึงตั้ง เมื่อฟางใกล้ไฟมิทางจะไม่ มากจัง เผลอใจไปอิงอัง อนิจจัง อนิจจา เก็บ ขนมตกดิน เก็บเศษรักกากกิน ยังผิดศีล สิ้นท่า ไม่ตั้งใจเลวไปโดดเหวกามา ไม่ได้เรียนโหรา วันข้างหน้าเกินทำนาย ตอนคุณมาคุณบอกว่าหย่ากับสามี ได้มาไม่ถึงปีเขาก็ไปดี กันใหม่ แม่ช่อมาลีน้องลวงพี่นี้ไม่เป็นไร ถ้าน้องไปเจอคนใหม่ อย่าหลอกใคร นะน้องคราน ขอบคุณครับ